การศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของเยาวชนค่ะ และเครือเจริญโภคภัณฑ์เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาจึงให้การสนับสนุนโรงเรียนอันห่างไกลมาอย่างต่อเนื่องค่ะ เครือเจริญโภคภัณฑ์สนับสนุนการเรียนการสอนทั้งในตำราและนอกตำรากับนักเรียนโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศเสมอมา ซึ่งโอกาสทางการศึกษาของน้องๆโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เนื่องจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ยังมีโครงการสนับสนุนการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น กับการสนับสนุนการศึกษาจากน้องๆโรงเรียนเจียรวนนท์อุทิศสู่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
โครงการเจียรวนนท์อุทิศของเราเนี่ย นอกจากเราจะช่วยดูแลโรงเรียน ซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นของรัฐบาลเนี่ยนะฮะเราก็ยังให้การสนับสนุนต่อเนื่องด้วยการถ้าระดับที่มีถึงมสามก็ให้ไปต่ออาชีวะ ถ้ามีถึงมหกก็ให้ไปต่อปัญญาภิวัฒน์นะคะ ซึ่งจะได้ปริญญาตรี
อีกหนึ่งโครงการที่ ซี พี มอบให้คือโครงการโรงเรียนต้นแบบทรูปลูกปัญญา ที่พี่ๆกลุ่มบริษัททรูเดินทางมาเพื่อติดตั้งชุดอุปกรณ์และสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ และเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ให้น้องๆได้มีประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งพี่ๆจากกลุ่มบริษัททรูยังบอกอีกว่าในการเดินทางมาทุกครั้งพี่ๆทุกคนเร่งทำงานเต็มที่เพื่อน้องๆและหวังว่าน้องๆจะรักษาและใช้อุปกรณ์ที่พี่ๆติดตั้งให้ได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัยจะทำให้เด็กๆเหล่านี้มีการเรียนรู้ที่เท่าเทียมกับเด็กในเมืองใหญ่ แล้วก็โตมาเป็นผู้นำเพื่อพัฒนาประเทศไทยของเราให้ก้าวไกลอย่างยั่งยืนค่ะ ใช่ไหม เย้